เมื่อเรานึกถึงวัยชราเรามักจะมองภาพของความสุขที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ความสุขที่พอเพียงกับความจริงในชีวิตที่เราได้สัมผัสมาอย่างลึกซึ้งวัยชราเปรียบเสมือนการกลับบ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่และเรื่องราวที่เติบโตขึ้นเป็นเสาหลักในใจของเราเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราได้ส่องบาทลึกของความหมายของการใช้ชีวิต ในช่วงเวลานี้เรามีโอกาสที่จะหยุดและมองย้อนกลับไปถึงเส้นทางที่เราเดินผ่านมาการเรียนรู้ว่าชีวิตไม่ได้หมายถึงการมีสิ่งของมากมาย หรือความสำเร็จในหน้าที่เท่านั้นแต่ยังรวมถึงความสงบความสุขที่ได้แบ่งปันและความเข้าใจในตัวเองว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เติมเต็มจิตใจและสร้างความหมายให้ชีวิตของเรา หลายครั้งที่เราพบว่าความสุขสุดยอดคือการเข้าใจและรู้คุณค่าของช่วงเวลาปัจจุบันขณะเมื่อเราไม่เร่งรีบ และให้เวลาตัวเองสัมผัสกับความสุขง่ายๆเช่นเสียงนกเขาข้างบ้านกลิ่นหอมของดอกไม้หรือแม้แต่ความเงียบสงบในใจวันหนึ่งที่เราได้หยุดและถามตัวเองว่าความสุขคืออะไร คำตอบอาจจะไม่ใช่สิ่งที่วัดได้เป็นตัวเลขหรือวัตถุแต่เป็นความรู้สึกที่อบอุ่นในใจการยอมรับในสิ่งที่เป็นและความเข้าใจในความไม่แน่นอนของชีวิต เมื่อเรายืนอยู่ในจุดนี้มันเป็นเหมือนการกลับบ้านที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและความเข้าใจที่ลึกซึ้งช่วงเวลาเมื่อเราสัมผัสได้แล้วว่าความสุขและความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอกแต่เป็นภายในเป็นหัวใจที่เปิดกว้างและพร้อมที่จะรับรู้ความสุขในเรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้นทุกวันการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันการให้ความรู้และแบ่งปันประสบการณ์เปรียบเสมือนการสร้างสะพานเชื่อมโยงความเข้าใจและความอบอุ่นในใจของเราเอง ในที่สุดวัยชราไม่ใช่แค่ช่วงเวลาที่เราสวมใส่เครื่องแต่งกายแห่งความสุขแต่เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตทางจิตวิญญาณการเปลี่ยนผ่านสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งการเรียนรู้ว่าทุกช่วงเวลามีคุณค่าโดยไม่ขึ้นอยู่กับตัวเลขอายุหรือลักษณะภายนอกแต่เป็นการเข้าใจในความสุดซึ้งของความเป็นมนุษย์การใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และรู้คุณค่าของแต่ละวันเป็นของขวัญที่ไม่มีวันหมดอายุ ดังนั้นเมื่อคุณนึกถึงวัยชราอย่าเพียงนึกถึงความชราในเชิงร่างกายแต่ให้เห็นมันเป็นเส้นทางแห่งปัญญาและความเข้าใจเป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้เรารู้ว่าประสบการณ์คือของขวัญที่สร้างความหมายให้กับชีวิตทำให้เราได้เข้าใจความสุขในที่สุดนั้นอยู่ในจิตใจและในความรู้สึกที่แท้จริงของเราเอง ในวันที่เราย่างเข้าสู่วัยชราความสุขอาจดูเหมือนเป็นเป้าหมายที่ไกลเกินเอื้อมอาจมีหลายคนที่รู้สึกเหมือนไหลตามแรงลมของชีวิตไม่มีแรงจูงใจไม่มีพลังใจที่จะมองหาแสงสว่างในวันที่มืดมน แต่จริงๆแล้ว ความสุขในวัยแก่ชราไม่ใช่สิ่งที่ไกลเกินเอื้อมเลยเพียงแค่เราต้องรู้จักปลดล็อกอุปสรรคทางจิตใจที่ขวางทางตัวเองมาก่อนเท่านั้น มนุษย์เราเหมือนกับเครื่องจักรที่เต็มไปด้วยความหวังและความกังวลสายสัมพันธ์ในจิตใจของเราเต็มไปด้วยความคิดและความรู้สึกหลากหลายตั้งแต่ความหวังที่จะทำสิ่งที่ยังค้างคาใจจนถึงความกลัวว่าชีวิตจะไม่มีความหมายอีกต่อไปคุณอาจเคยรู้สึกเหนื่อยหน่ายในบางวันรู้สึกเหมือนชีวิตขาดแรงบันดาลใจล้มเหลวในความพยายามที่จะหาเหตุผลที่จะลุกขึ้นสู้อีกครั้งแต่ในความเป็นจริงแล้วจิตใจของเราเต็มไปด้วยพลังที่ซ่อนอยู่ รับรู้และเข้าใจตัวเองเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขในยามแก่ชราการรับรู้ว่าความรู้สึกเป็นธรรมดาและเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทำให้เราสามารถปลดปล่อยอารมณ์เหล่านั้นได้อย่างเข้าใจการฝึกฝนความเมตตาต่อตัวเองเป็นเสมือนการปล่อยวางความคาดหวังและความผิดหวังที่สะสมมานานจะช่วยให้หัวใจของเราปลอดโปร่งขึ้นการเข้าใจว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งรอบข้างเสมอไปแต่มาจากภายในใจของเราเองเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าสามารถสร้างความสุขได้แม้ในวันที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเหลือให้หวังแล้วก็ตาม ความเชื่อมโยงในสังคมยังเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการรับมือกับอายุที่เพิ่มมากขึ้นการสร้างสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือชุมชนและกกจะช่วยเติมเต็มความรู้สึกที่ขาดหายและสร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเราเองนอกจากจะทำให้รู้สึกว่ามีค่าแล้วยังสร้างแรงจูงใจให้เรามีความหวังและมีกำลังใจที่จะเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงในแต่ละวัน สิ่งหนึ่งที่น่าจดจำคือการดูแลตัวเองด้วยใจที่อ่อนโยนฝึกความอดทนและความอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆเช่นการปลูกต้นไม้อ่านหนังสือเก่าหรือเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆก็ล้วนแต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยเสริมสร้างความสุขได้อย่างไม่น่าเชื่อเราไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเพียงแค่ก้าวเล็กๆไปในแต่ละวันเราอาจจะค้นพบความสุขที่ไม่คาดคิดมาก่อน สุดท้ายแล้วความสุขในวัยชรานั้นเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่เราคิดมากนัก มันอยู่ในความเข้าใจความรักตัวเองและความเชื่อมั่นว่าถึงแม้ร่างกายอาจจะเปลี่ยนไปแต่หัวใจยังคงสามารถเปล่งประกาย และพบความสุขได้เสมอเพียงแค่เราเปิดใจรับรู้และปล่อยวางอุปสรรคทางจิตใจที่ขวางทางอยู่ความสุขในยามแก่ชราไม่ได้เป็นเพียงความหวังในอนาคตแต่เป็นสิ่งที่สามารถสัมผัสได้ในทุกวันด้วยความเข้าใจและความรักต่อตัวเองอย่างจริงใจเพราะไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าความสุขที่เราสร้างขึ้นได้ด้วยหัวใจของเราเอง ในชีวิตประจำวันของเราหลายครั้งที่เรารู้สึกเหมือนติดอยู่ในวงจรเดิมๆซ้ำซากไม่ว่าจะเป็นการตื่นเช้าการทำงานหรือแม้แต่เวลาพักผ่อนกิจวัตรที่ซ้ำซากนี้สามารถทำให้จิตใจของเรารู้สึกเบื่อหน่ายและเหนื่อยล้าอย่างไม่รู้ตัว หลายคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าความสุขคือการมีสิ่งใหม่ๆเข้ามากมายในชีวิตเสมอไป แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความสุขนั้นหลายครั้งก็เกิดจากการสร้างสมดุลในกิจวัตรประจำวันต่างหากล่ะ การสร้างกิจวัตรที่หลากหลายเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยฟื้นฟูจิตใจให้มีชีวิตชีวาขึ้นเช่นเดียวกับการให้สมองได้พักผ่อนและเปลี่ยนบรรยากาศให้กลายเป็นสิ่งใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความสุขการลองทำอะไรที่แตกต่างออกไปในแต่ละวันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตหรือซับซ้อนแม้แต่การเปลี่ยนกิจกรรมที่ทำในทุกเช้าเช่นการเดินเล่นในสวนหลังบ้านหรือการฟังเพลงที่ชอบเป็นพิเศษก็สามารถสร้างความรู้สึกใหม่ให้กับสมองได้แล้ว สิ่งสำคัญคือเราต้องเปิดใจและกล้าที่จะออกจากโครงสร้างเดิมของตัวเองลองเพิ่มกิจกรรมอย่างการอ่านหนังสือที่แตกต่างหรือลองทำอาหารเมนูใหม่ๆที่เราไม่เคยลองมาก่อนจุดนี้เองเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับจิตใจซึ่งเป็นสิ่งที่จะช่วยสร้างความรู้สึกสนุกสนานและชุ่มชื่นในหัวใจเมื่อเราทำสิ่งใหม่ๆเป็นประจำจิตใจของเราจะมีความสุขและรู้สึกเติมเต็มขึ้นเพราะสมองของเราได้รับแรงบันดาลใจและความสดชื่นใหม่ๆอยู่เสมอ แต่ก็อย่าเพิ่งกดดันตัวเองมากเกินไปนะลองทีละนิดลองวิธีใหม่ๆ ในกิจวัตรของคุณแล้ว คุณจะเข้าใจเองว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้ จึงสำคัญต่อความสุขในชีวิตประจำวันเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นคนใหม่ในคืนเดียวแต่ทุกก้าวเล็กๆที่ทำให้จิตใจรู้สึกดีขึ้นนั้นล้วนเป็นเหมือนแสงไฟเล็กๆที่คอยนำทางให้เราก้าวผ่านความยุ่งเหยิงของชีวิตไปได้ด้วยความสุขและความสงบสุขในใจของเราเอง นึกภาพว่าแต่ละวันเป็นเหมือนการเดินไปในสวนที่สวยงามมีต้นไม้หลายพันดอกไม้นานสี และเส้นทางต่างๆให้เลือกเดินผ่านบรรยากาศที่แตกต่างกันไปในแต่ละวันการสร้างกิจวัตรที่หลากหลายเปรียบเสมือนการเปิดโอกาส ให้เราสำรวจและค้นพบความงามในทุกมุมของสวนนี้ เพราะในที่สุดแล้วความสุขก็อยู่ในความหลากหลายความสร้างสรรค์และการเปิดใจให้สิ่งใหม่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเราเอง เพราะฉะนั้นลองออกจากความซ้ำซากหยิบโอกาสเล็กๆในแต่ละวันมาสร้างกิจกรรมใหม่ๆ ให้กับตัวเองแล้วคุณจะค้นพบว่าจิตใจของคุณแข็งแรงและเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังบวกพร้อมที่จะเผชิญกับทุกความท้าทายด้วยความสุขในหัวใจและความสงบในจิตใจอย่างแท้จริง ในช่วงวัยชราความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อครั้งวัยหนุ่มสาวอย่างชัดเจน แต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยสูญเสียความสำคัญไปเลยแม้แต่นิดเดียวเชื่อเถอะว่าการเชื่อมโยงกับคนรอบข้างนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของการพูดคุยหรือการพบปะเท่านั้น แต่มันคือเรื่องของความรู้สึกที่แท้จริงที่ทำให้ชีวิตผู้สูงอายุเต็มไปด้วยความหมายและความสุข หลายคนอาจคิดว่าพออายุเพิ่มขึ้นแล้วสังคมรอบตัวก็แย่ลงแบบนั้นแต่แท้จริงแล้วความสัมพันธ์ที่ดีจะช่วยสร้างความรู้สึกปลอดภัยและความอบอุ่นใจให้กับผู้สูงอายุอย่างลึกซึ้งการได้มีใครสักคนที่พร้อมจะฟังคอยอยู่ข้างๆแล้วพูดคุยหรือแบ่งปันเรื่องราวช่วยให้ความเหงาและความโดดเดี่ยวลดลงอย่างเห็นได้ชัดที่สำคัญมันยังทำให้เกิดความรู้สึกว่าชีวิตยังคงมีคุณค่าและความสมบูรณ์อยู่แม้ในวัยที่เปลี่ยนไป ในขณะที่ร่างกายอาจไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนแต่จิตใจและอารมณ์ยังคงต้องการการเชื่อมโยงอยู่เสมอการพูดคุยกับครอบครัวเพื่อนหรือแม้แต่สมาชิกในชุมชนไม่เพียงแต่เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เวลาผ่านไปอย่างสนุกสนานแต่ยังเป็นการเติมเต็มความรู้สึกที่ขาดไม่ได้การรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้เป็นสิ่งที่สร้างพลังให้กับใจนำพาพลังใจให้อยากใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความหวัง อีกด้านหนึ่งการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องซับซ้อนแค่การแสดงความสนใจสะท้อนความรู้สึกหรือให้ความสำคัญในสิ่งเล็กๆน้อยๆก็สามารถสร้างความรู้สึกดีให้กันได้ยิ่งไปกว่านั้นการเรียนรู้ที่จะเข้าใจทั้งตัวเองและผู้อื่นก็เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์แนบแน่นขึ้นสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการพูดคุยแต่เป็นเรื่องของการสื่อสารด้วยใจที่เปิดกว้าง บางครั้งความสัมพันธ์อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้สูงอายุสร้างสิ่งใหม่ ในชีวิตทั้งการร่วมกลุ่มกิจกรรมงานอดิเรกหรือการอาสาสมัครซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้รู้สึกมีค่าเท่านั้นแต่ยังเปิดโอกาสให้พบปะผู้คนใหม่ๆซึ่งเป็นการเติมเต็มมิติใหม่ ให้กับชีวิตในวัยชรา ที่สุดแล้วความรักใคร่กลายเป็นเสาหลักของความสุขในวัยนี้ โดยไม่ต้องว้าวุ่นกับสิ่งใหญ่โตแค่ความรู้สึกที่ว่ามีใครสักคนที่ใส่ใจมองเห็นคุณค่าในตัวเองการได้ให้ความสุข และความอบอุ่นใจแก่ผู้อื่น เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตวัยชราเต็มไปด้วยความหมาย และความสุขที่แท้จริงเหตุผลไม่ใช่เพียงแค่ต้องการอยู่ร่วมกันแต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่เติมเต็มจิตใจและหัวใจให้ร่ำรวยขึ้นในทุกวัน ในช่วงเวลาที่ชีวิตของเราเข้าใกล้ปลายทางหลายคนอาจมองว่าความหวัง และความสุขกลายเป็นสิ่งที่ยากจะคว้าไว้ได้หลายครั้งที่ความรู้สึกของความเหนื่อยล้าความผิดหวังหรือแม้แต่ความกลัวจะกลายเป็นสิ่งที่ครอบงำจิตใจ แต่เชื่อเถอะว่าชีวิตยังคงมีความงดงามอยู่เสมอ เมื่อเราเลือกที่จะมองโลกในแง่ดี แม้ในวันที่เรารู้สึกว่าทุกอย่างดูเปราะบาง และไม่แน่นอนการเปลี่ยนมุมมองเล็กน้อย อาจทำให้ความรู้สึก และความหมายของช่วงเวลานี้กลายเป็นสิ่งที่เต็มไปด้วยความสุขและจุดประกายใหม่ๆ ได้ ลองนึกภาพดูว่าชีวิตเปรียบเสมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายหลายบทอาจเต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะ แต่บางบทอาจเต็มไปด้วยความเศร้าและความผิดหวังแต่ไม่ว่าเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไร ถ้าหากเราเลือกที่จะหยิบมันมองในแง่ดีมัน ก็จะกลายเป็นหนังสือที่เต็มไปด้วยความหมายยอ และประสบการณ์ที่คุ้มค่าชีวิต ในบั้นปลายไม่ได้หมายความว่าความสุขจะสิ้นสุดลงแต่มันคือช่วงเวลาที่เราได้ชื่นชม และเรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมา ทั้งความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่เคยเกิดขึ้น และความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่รออยู่ข้างหน้า เมื่อเราหันมามองความงามในสิ่งเล็กรอบตัวเช่นเสียงของนก ในเช้าตรู่กลิ่นหอมของดอกไม้ ที่บานสะพรั่งหรือแม้แต่รอยยิ้มของคนรอบข้างสิ่งเหล่านี้เป็นเสมือนแสงสว่างนำทางให้เราเห็นคุณค่าในชีวิตถึงแม้บางวันที่รู้สึกเหมือนไม่มีอะไรดีเลยก็ตามความสุขและความหวังไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมหากเรายอมเปิดใจและมองให้ลึกลงไปในความเป็นไปของชีวิต นอกจากนี้การมองโลกในแง่ดียังเป็นแรงผลักดันให้เราไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบากการคิดบวกช่วยให้เรามีความหวังและพลังใจที่จะสู้ต่อไปไม่ว่าจะเป็นการเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บการสูญเสียคนที่รักหรือความท้าทายที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดการรักษาความหวังไว้ในใจอย่างแนบแน่นมันคือเสมือนกุญแจสำคัญที่เปิดประตูสู่ความสงบและความสุขในใจคุณเอง สุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการให้คุณค่ากับชีวิต ในช่วงบั้นปลายนี้อย่างเต็มที่เสพสุขกับปัจจุบันและปล่อยวางในสิ่งที่เราไม่อาจควบคุมชื่นชมในช่วงเวลาที่มีอยู่และขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ได้ผ่านมาชีวิตยังคงสวยงามเสมอหากเราเลือกที่จะมองมันในแง่ดีการเปลี่ยนมุมมองนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความคิดลอยๆแต่เป็นเส้นทางแห่งการค้นพบความงามและความหมายของชีวิตในทุกแขวงของการเดินทางนี้ขอเพียงคุณเปิดใจและหันไปหาความสุขในสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัวคุณจะพบว่าช่วงเวลาสุดท้ายนี้เต็มไปด้วยความสงบสุขและความสุขในแบบที่คุณไม่ เคยรู้สึกมาก่อน ในยุคที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและข้อมูลมากมายรอบตัว การหาความสนใจใหม่ๆอาจเป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะยากลำบาก แต่ในความเป็นจริงมันเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ค้นพบตัวเองในมิติใหม่ๆของชีวิต จากที่เคยรู้สึกว่าชีวิตกลายเป็นเรื่องซ้ำซากจำเจการเปิดใจ ให้กับความสนใจใหม่ๆไม่ใช่แค่การทำให้ชีวิตมีความตื่นเต้นเท่านั้น แต่มันยังเป็นการปลุกพลังในตัวคุณให้รู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้ง หลายคนอาจจะรู้สึกว่าการเปลี่ยนความสนใจเป็นเรื่องยาก เพราะกลัวว่าจะเสียเวลาหรือไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนดี ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถเป็นก้าวแรกที่สำคัญได้เช่นลองฟังเพลงแนวใหม่ ที่ไม่เคยฟังมาก่อนไปเดินเล่นในพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคย หรือแม้แต่ลองทำกิจกรรมที่ดูเหมือนไกลตัวอย่างเช่น เรียนรู้การวาดภาพหรือฝึกสมาธิ การเปิดใจให้กับสิ่งใหม่ๆ เหล่านี้คือการเปิดประตูสู่โลกที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และความสนุกสนาน จิตวิทยาหลาย ๆ เรื่องบอกว่าความสนใจเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงเราเข้ากับความสุขการสร้างความตื่นเต้นในชีวิตไม่ได้หมายความว่า เราต้องไปตามหาอะไรที่เป็นพิเศษ หรือยิ่งใหญ่มากเสมอไปแต่คือการสร้างช่วงเวลาที่เรารู้สึกตื่นเต้นและสนใจในสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างเช่น การได้คุยกับเพื่อนคนใหม่ การลองอาหารจานใหม่ หรือแม้แต่การอ่านหนังสือที่เปิดมุมมองใหม่ ๆ ให้กับเราการทำสิ่งเหล่านี้ทำให้ความรู้สึกเบื่อหน่ายค่อย ๆ หายไปเผยให้เห็นว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยโอกาสและทุกโอกาสล้วนเป็นเรื่องราวที่รอคอยเราอยู่เสมอ ในบางครั้งการหาความสนใจใหม่ๆ ก็เปรียบเสมือนการเริ่มต้น การเดินทางอีกครั้งหนึ่ง เป็นเส้นทางที่เรากำหนดเองได้ว่าจะแวะพักตรงไหน หรือจะเดินต่อไปในแนวไหน แต่สำคัญคือการไม่กลัวที่จะเริ่มต้น ไม่กลัวจะผิดพลาด และเปิดใจให้กับประสบการณ์ใหม่ๆ เหมือนเป็นการให้รางวัลตัวเองในแต่ละวันสร้างความสุขเล็กๆ น้อยๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ชีวิตเต็มไปด้วยความรู้สึกสร้างสรรค์และความสุขในทุกช่วงเวลายามเช้าและเย็น อย่าลังเลที่จะลองอะไรใหม่ๆ เพราะในความจริงแล้วคุณอาจจะเจอสิ่งที่ทำให้คุณหลงใหล และกลายเป็นแรงผลักดันให้คุณมีความหวังในทุกวันความตื่นเต้นในชีวิตต่อไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกเพียงอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับวิธีที่เราเปิดใจ และเต็มใจที่จะค้นหาความสุข และความสนุกในทุกช่วงเวลาของชีวิตใครจะรู้ บางทีความสนใจใหม่ๆ เหล่านี้อาจกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลก็ได้